สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับหมีไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราจะไปไร่ธรรมชัยกันนะครับ ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยเราเพิ่งออกจากนครสวรรค์ตอน สามโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถึงกี่โมงรอติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตขับรถก่อนครับผม แล้วเจอกันครับผม ก็เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสิบนาทีแล้วนะครับ เติมน้ำมันสักหน่อย เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันแป๊บหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็เติมห้าสิบบาทครับผม เดี๋ยวไปถึงอำเภอตากฟ้าเติมอีกหนึ่งรอบนะครับ
Two thousand years later.
ไปครับเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสิบแปดนาทีแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้กว่าจะได้เติมน้ำมันพักเลยครับ พนักงานเขามีคนเดียวเองครับผม ท่าตะโกอีกสิบแปดกิโลครับผม ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เรามาถึงแยกที่จะไปตากฟ้าแล้วนะครับผม ก็ถ้าเราตรงไปนี่เราจะไปท่าตะโกนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวานี่เราจะไปอำเภอตากฟ้า นะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้เราถึงอำเภอตากฟ้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงห้าสิบนาทีแล้วนะครับ เราก็ใกล้ถึงทุ่งปอเทืองแล้วนะครับผมก็ขับรถอีกประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปแวะเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นี่ผมเติมไปแล้วห้าสิบบาทนะครับ รอบนี้ก็จะเติมอีก เจ็ดสิบบาทนะ ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทุ่งปอเทืองครับ เก้าห้าหกสิบครับ ตังอยู่ไหนวะเนี่ย หาตังก่อน ไปครับผม เราเดินทางกันต่อ เมื่อกี้นี้เติมน้ำมันไปอีกหกสิบบาทนะครับ อึ๊บ ก็ทุ่งปอเทืองไร่ธรรมชัยนะครับ ก็ถ้าใครเลยอำเภอตากฟ้ามาแล้ว แล้วก็ที่ข้ามไฟแดงมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เราก็จะเจอเซเว่นอยู่ซ้ายมืออีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะเจอไฟแดงนะครับ แล้วมันก็จะมีป้าย เออ วันนี้เขามีป้ายเลยนะ ทุ่งปอเทือง เอ้า ทุ่งปอเทืองไหนวะ ทำไมเขาบอกให้เราตรงไปอ่ะ ผมมันมันต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าไปไร่ธรรมธรรมชัย หรือว่ามันมีทางเข้าสองทางผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวพอเราขึ้นเขามาแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีป้ายให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปเราใกล้ถึงแล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อใกล้ถึงแล้วครับผม ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราถึงไร่ธรรมชัยกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ผมลืมดูนาฬิกาเลย ตั้งห้าโมงสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เพิ่งถึงไร่ธรรมชัยนะครับ เออ วันนี้มาวันอังคารนะครับ คนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่มาวันธรรมดานะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนคงจะเยอะกว่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปถ่ายวิดีโอให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามีมุมสวยๆตรงไหนบ้างนะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปที่วิดีโอของผมเลยแล้วกันนะครับผมจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปทุ่งปอเทืองของผมนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ คนเยอะนะครับผม ก็ใครจะมาเที่ยวก็มาที่ทุ่งปอเทืองไร่ธรรมชัยได้นะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นครับผม ก็มันจะมี ที่เขาถ่ายรูปกันตรง ตรงสะพานตรงนู้นนะครับ ไหนวะชี้ถูกไหมเนี่ยถูกอยู่ ก็พอดีคนมันเยอะนะครับผมไม่ได้เข้าไปถ่ายให้
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใช่ครับผมเพราะว่า กะมาวันธรรมดาแล้ว ไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมีโอกาสก็คงมาเที่ยวใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ ดอกมันยังเหลืองอยู่นะครับก็เดี๋ยวน่าจะ ไวๆนี้มันคงเหี่ยวอะครับเพราะว่า มันอยู่ได้แค่สองสามเดือนมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ
สับตะไคร้
สำหรับคลิปทุ่งปอเทืองของผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ